ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ช่องบ้านบ้านทีวีโดยผมพรชัย เมืองสุราษฎร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมา ตำบลเขาทอง นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่กันนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ ท่าเรือไปเกาะยาวนะครับเรามาเยี่ยมบรรยากาศหลังจาก โควิด สิบเก้า กันแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดเกาะนะครับตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดเกาะให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะยาวกันแล้วนะครับวันนี้ก็มา พื้นที่บ้านท่าเลน หรือว่าท่าเรือบ้านเกาะยาวกันนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนั้นให้พี่น้องได้ติดตามในรูปแบบแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ จังหวัดกระบี่กันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ครับผมสมยศอย่างกุลครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณช่องบ้านบ้านทีวีนะครับที่ให้เกียรติกับตำบลเขาทองเราในการที่ได้มาถ่ายทำ บรรยากาศของตำบลเขาทองนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำบลหนึ่งนะครับที่จังหวัดกระบี่ที่ยังเป็นตำบลที่มีความสำคัญและเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งในการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับให้เดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงและก็เข้มแข็งนะครับจุดนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นสะพานท่าเทียบเรือบ้านท่าเลนครับบรรยากาศที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหลังผมก็คือเป็นบรรยากาศของเรือหัวโทงนั่นแสดงถึงวิถีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ในการ ดำรงชีวิตและก็เลี้ยงชีพนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นท่าเทียบเรือขนาดใหญ่ที่ คอยต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆเพื่อเดินทางไปยังอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาและก็เป็นท่าเทียบเรือที่คอยต้อนรับคนพังงาที่จะเดินทางสู่จังหวัดกระบี่นะครับถือว่าเป็นประตูหลักของจังหวัดกระบี่อีกประตูหนึ่งนะครับที่คอยบริการนักท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้นะครับก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ได้ปิดหัวสะพานและก็เกาะยาวก็ปิดเกาะครับแต่ตอนนี้บรรยากาศ ได้คลายล็อกลงนะครับเชิญชวนทุกท่านสู่จังหวัดกระบี่และก็ เดินทางไปเที่ยวต่อยังจังหวัดพังงาครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับอบตนะฮะวันนี้ให้ความสำคัญกับทีมข่าว ช่องบ้านบ้านทีวีเจ็ดสิบสามกันนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ รปภ.รักษาความปลอดภัยนะครับดูแลในเรื่องของจราจร คนที่สัญจรไปมาแต่ละวันมีคนมาเยอะไหมครับเนี่ย
ก็วันนี้ไม่เยอะครับ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
บัณฑิตพงษ์นุ่นครับ
อ๋ออยู่ที่นี่นานแล้วใช่ไหม
ครับนานแล้วครับผม
ครับ ก่อนที่ก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ย หรือว่าหลังโควิด สิบเก้า นี้แตกต่างกันในรูปแบบไหนในการคนสัญจรไปมา
ก็แตกต่างกันพอสมควรครับ เพราะว่าช่วงนี้มีคนน้อย แต่ก่อนก็เยอะอยู่พอสมควร
ครับ นั่นก็คือรายละเอียดนะครับถ้าพี่น้อง สนใจอยากจะมาเที่ยวบ้านเกาะยาวนะครับท่าเรือ มีมีเรือคอยบริการกันอยู่นะฮะ ทุกๆระดับชั้นอาจจะเป็นครอบครัวหรือระดับอาจจะมาเป็นกรุ๊ปๆอะไรต่างๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้เดี๋ยวจะมีรปภ.คอยบริการอยู่แล้วก็อบต.ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
นี่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึงครับเทวาได้พูดคุยกันมาเมื่อกี้ก็คือมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดพังงาซึ่งเป็นเกาะยาวน้อยนะครับก็ได้ใช้บริการท่าเทียบเรือของตำบลเขาทองนะครับเทวาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการขององค์การองค์การบริหารส่วนตำบลเขาทองในแห่งนี้นะครับก็ ทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับกับการเดินทางไปเที่ยวเกาะยาวนะครับเพราะว่าสวยมากครับเดี๋ยวส่งข้างทางได้ทันหนังเรือไปนะครับส่งริมฝั่งก็คือจะมีบรรยากาศธรรมชาติให้ท่านเห็นได้ตลอดฝั่งนะครับบวกกับเกาะยาวเองก็เป็นเกาะ ใหญ่ที่อยู่กลางทะเลนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปเห็นหน้าข้าวที่อยู่กลางทะเลนะครับ
ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ อ่าเจ้าของ นะครับ บังกะโล บานาน่ารีสอร์ทนะครับ นะฮะซึ่งเป็นชาวต่างชาติแต่พูดภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ถามรายละเอียด ต่างๆนะครับที่ได้มีโอกาส มามาอยู่บ้านเรามาอยู่เมืองไทยนี่มีความรู้สึกสบายใจ happy กับคนไทยมากสักแค่ไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโอลี่ครับผม
แล้วมาอยู่เมืองไทยนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมมาอยู่ประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
พูดไทยได้คล่องเลย
ขอบคุณมาก
นะครับแล้วตอนนี้ยังกลับไปบ้านไหม
ปกติกลับทุกปีนะ แต่ปีนี้ก็กลับไม่ได้เพราะก็ติดโควิดครับผม
อ๋อติดโควิดนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้มี แขกมาเที่ยวแต่ละวันนี่เยอะหรือเปล่าครับเนี่ย
ปกติเวลาปิดเอ่อเปิดทัวร์ก็หน้าหายก็มีแขกเยอะ แต่ว่านั้นน่ะช่วงนี้ก็มันเงียบครับ
ถือว่าเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะคนแขกที่จะมาเที่ยวก็ ค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะฮะ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ อยู่จังหวัดต่างจังหวัดใกล้ๆนะครับ มาเที่ยวกระบี่ครั้งใดก็อย่าลืมมาที่ที่อ่าวท่าเลนตรงนี้นะครับ นอกจากมีสถานที่มีน้ำทะเลนะครับมีภูเขาแล้วเป็นบรรยากาศของธรรมชาติแล้วก็ยังมีที่พักอีกด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
นะฮะเป็นห้องพักรายวันหรือว่ารายเดือนครับเนี่ย
ปกติว่ามันเป็นรายวันครับ
แต่แต่โรงแรมนี่มีเยอะแถวนี้
มันก็มีหลายแห่งก็สิบกว่าแห่งครับผมแถวนี้เนี่ยมีก็แบบเอ่อวิลล่าแบบใครก็อยากจะพักแบบดีๆเนาะมันมี ที่มีสระว่ายน้ำอะไรก็มีกันครับ แล้วก็ส่วนมากส่วนมากมัน เอ่อลูกค้าที่มาเที่ยวแถวนี้เนี่ยเขาชอบพายเรือคายักด้วยมันดังมากนะที่ทาเลนที่เอาทาเลนมีบริษัทพายเรือคายักเยอะ มันสวยดีเขาเคนเนียนเขาในแมงโกรฟ ป่ากงกลางนะ
นั่นก็คือรายละเอียดนะฮะนิดๆหน่อยๆของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ ตรงนี้ติดเขตอำเภอเมืองนะจังหวัดกระบี่กันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาเที่ยว กระบี่ครั้งใดก็อย่าลืมมาที่อ่าวท่าเลนกันนะครับเดี๋ยวภาพบรรยากาศทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศที่น่าสนใจให้พี่น้องได้ติดตามผ่านช่องบ้านบ้านทีวีโดยผมพรชัยเมืองสุราษฎร์รายงานครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus.